ทุ่งนากับดอกไม้สีเหลืองเล็กๆ ที่เรามักคุ้นตา นี่คือโสน หรือ Sesbania javanica ดอกไม้ธรรมดาที่อาจซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ทางวิทยาศาสตร์เอาไว้ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเส้นทางของโสน ตั้งแต่ภูมิปัญญาชาวบ้านจนถึงงานวิจัยสมัยใหม่ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ค่ะ โสนเป็นพืชสมุนไพรที่จัดอยู่ในวงศ์ฟาเบซี ตระกูลพืชที่เราคุ้นเคยกันดี ตั้งแต่ถั่วเหลือง ถั่วเขียว จนถึงพืชเศรษฐกิจอย่างถั่วลิสง มีชื่อในท้องถิ่นว่าผักหองแฮง โสนกินดอก มักพบในที่ชื้นแฉะ ตามทุ่งนาน้ำท่วมขัง ริมคลองหรือคันนา เมื่อถึงฤดูฝน ดอกสีเหลืองสดจะบานสะพรั่งเต็มท้องทุ่ง จนกลายเป็นภาพที่คุ้นเคยของชาวบ้านในหลายจังหวัดของไทย ในอดีต ดอกโสนถูกเก็บมาใช้เป็นผักพื้นบ้าน แม่บ้านไทยนำไปทำไข่เจียว ขนม หรือแม้แต่ใช้แต่งสีอาหารให้เหลืองสวย ส่วนในตำรายาพื้นบ้าน ดอกและใบถูกนำมาตำพอก ลดการอักเสบจากแมลงกัดต่อย ช่วยสมานฝีในลำไส้ หรือแม้แต่บรรเทาอาการไข้ในยามที่ไม่มีหมอ ไม่มีโรงพยาบาลใกล้บ้าน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้โสนจะถูกใช้มาอย่างยาวนาน แต่ในเวลานั้นกลับไม่มีใครรู้จริงๆว่าสารใดอยู่เบื้องหลังสรรพคุณเหล่านี้ ทั้งหมดคือภูมิปัญญาที่อาศัยการสังเกต การสืบต่อกันด้วยประสบการณ์ค่ะ ลำต้นโสนตั้งตรง สูงได้ราว 1-3 เมตร สีเขียวสดและมีร่องตามยาว เมื่อแก่เต็มที่โคนลำต้นจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แข็งแรงพอให้ต้านแรงลมและน้ำหลากได้ค่ะ ใบของโสนเป็นใบประกอบแบบขนนกเรียงสลับ ก้านยาว 10-30 เซนติเมตร แบ่งออกเป็นใบย่อยเล็กๆ รูปขอบขนานหรือรูปไข่กลับ มากกว่า 20-30 ใบ เมื่อมองจากไกลๆ ใบสีเขียวอ่อนเหล่านี้ดูราวกับปีกนกที่โอบกอดท้องทุ่ง ส่วนที่โดดเด่นที่สุดคือดอก ดอกโสนออกเป็นช่อกระจุกที่ซอกใบ สีเหลืองสดใส ดอกมีขนาดเล็กแต่เต็มไปด้วยคุณค่า เป็นดอกแบบถั่ว มีทั้งกลีบดอกใหญ่ด้านบน กลีบคู่ด้านข้าง และกลีบคู่ล่างที่ประสานกัน หลังจากดอกโรย โสนจะออกฝักยาว 10-15 เซนติเมตร ภายในบรรจุเมล็ดเล็กๆ สีน้ำตาลเข้ม แม้จะยังไม่มีรายงานว่ามีพิษโดยตรง แต่จากประสบการณ์กับพืชญาติใกล้เคียงในสกุลเดียวกัน เมล็ดอาจก่อผลเสียต่อสัตว์ทดลอง ทำให้ต้องระมัดระวังในการนำมาใช้ ที่ใต้ดิน ระบบรากของโสนก็มีความสำคัญไม่น้อย มันมีรากแก้วแตกแขนงออกไปมาก และที่รากจะมีปมเล็กๆ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียไรโซเบียม แบคทีเรียเหล่านี้สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศเข้าสู่ดิน เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนดินรอบๆ และนี่คือเหตุผลที่โสนมักเจริญงอกงามได้ดีในทุ่งนา แม้จะถูกน้ำท่วมซ้ำๆทุกปี จากภูมิปัญญาพื้นบ้านสู่ห้องแล็บสมัยใหม่ นักวิทยาศาสตร์เริ่มสนใจว่าโสนมีสารอะไรซ่อนอยู่ภายในกันแน่ คำตอบที่ได้คือ โสนอุดมไปด้วยสารกลุ่มฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ตัวอย่างเช่น ควอซิทีน ไกลโคไซด์ ที่ไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องเซลล์จากการทำลายของอนุมูลอิสระ แต่ยังมีบทบาทต้านการกลายพันธุ์ของ DNA อีกด้วย สารสกัดจากดอกโสนมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระในระดับสูง โดยวัดจากค่า IC50 ที่ต่ำ จากผักริมทุ่ง โสนกำลังถูกมองใหม่ว่าอาจกลายเป็นสมุนไพรแห่งอนาคตที่มีคุณค่ามหาศาล ทั้งต่อสุขภาพและอุตสาหกรรม นักวิจัยพบว่า ดอกโสนมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีนเอสเทอเรส ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับโรคอัลไซเมอร์ การยับยั้งเอนไซม์นี้จะช่วยให้สารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีนคงอยู่ได้นานขึ้น ส่งผลดีต่อการทำงานของสมองและความจำ
ขณะเดียวกัน ลำต้นโสนยังเป็นแหล่งเส้นใยเซลลูโลสที่สามารถนำมาสกัดเป็นนาโนไฟเบอร์ เส้นใยขนาดเล็กระดับนาโนเมตรนี้ถูกนำไปทดลองใช้ในอุตสาหกรรมวัสดุชีวภาพ ตั้งแต่แผ่นปิดแผลไปจนถึงวัสดุโพลิเมอร์ทางการแพทย์ สำหรับฤทธิ์ต้านมะเร็ง โปรตีนชนิดหนึ่งชื่อ จาวานิซิน ที่สกัดจากเมล็ดโสน ถูกนำไปทดลองกับเซลล์มะเร็งเต้านม ผลปรากฏว่าสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้อย่างชัดเจน ผ่านกลไกที่คล้ายกันกับการสร้างรูพรุนในเยื่อหุ้มเซลล์มะเร็ง อีกคุณสมบัติหนึ่งที่น่าทึ่ง คือ ฤทธิ์สมานแผล โดยนักวิจัยพบว่าสารสกัดจากใบโสนช่วยกระตุ้นการเคลื่อนที่ของไฟโบรบลาสต์ หรือเซลล์ที่มีหน้าที่ซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ส่งผลให้แผลปิดได้เร็วขึ้นภายใน 24 ชั่วโมง ไม่เพียงเท่านั้น โสนยังแสดงศักยภาพในการยับยั้งเอนไซม์ที่มีชื่อว่า อัลฟากลูโคซิเดส ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตในลำไส้ หากยับยั้งได้จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน และในด้านการต้านจุลชีพ โสนสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียก่อโรค เช่น สตาฟิโลคอคคัสออเรียส และอีโคไล แม้ฤทธิ์จะยังไม่เทียบเท่ายาปฏิชีวนะ แต่ก็นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาสารเสริมฤทธิ์ยาปฏิชีวนะในอนาคต คุณสมบัติทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์การต้านสารอนุมูลอิสระ ฤทธิ์การต้านมะเร็ง ฤทธิ์การต้านเบาหวาน ฤทธิ์การต้านจุลชีพ และฤทธิ์สมานแผล กำลังทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกหันมาสนใจโสนมากขึ้น ว่าโสนอาจกลายเป็นสมุนไพรที่เชื่อมโยงโลกดั้งเดิมเข้ากับการแพทย์สมัยใหม่ได้จริง ในปัจจุบันยังไม่มีรายงานการศึกษาความเป็นพิษโดยตรงในโสนหรือ Sesbania javanica แต่ในพืชสกุลเดียวกัน เช่น เซบาเนียน ดรัมมันดีไอ พบว่าเมล็ดอาจก่อให้เกิดพิษต่อตับและไตในสัตว์ทดลอง ดังนั้นแม้ดอกและใบจะถือว่าปลอดภัยในระดับอาหาร แต่เมล็ดโสนควรหลีกเลี่ยงการบริโภคโดยตรง โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์ หญิงให้นมบุตร หรือผู้ที่แพ้พืชตระกูลถั่ว และเพราะโสนมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีนเอสเทอเรส จึงอาจมีปฏิกิริยากับยาที่ใช้รักษาโรคอัลไซเมอร์ได้ เช่น โดเนพิซิล และริวาสติกมีน ความรู้เหล่านี้ย้ำเตือนเราว่า การใช้สมุนไพรอย่างโสนต้องควบคู่ไปกับการวิจัยด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด ด้านการประยุกต์ใช้ สามารถแบ่งออกเป็น ด้านโภชนาการและด้านวัสดุชีวภาพ โดยด้านโภชนาการนั้น ดอกโสนอบแห้งถูกนำไปพัฒนาเป็นผงผสมอาหาร เบเกอรี่ และอาหารสัตว์ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการและสารต้านอนุมูลอิสระ ในส่วนของด้านวัสดุชีวภาพ งานวิจัยด้านวัสดุชีวภาพนำเส้นใยนาโนจากลำต้นโสนมาใช้เป็นส่วนประกอบของพลาสติกย่อยสลายได้และวัสดุทางการแพทย์ หากสามารถสร้างมาตรฐานการควบคุมคุณภาพ ทั้งการตรวจสอบวัตถุดิบ การสกัดสารสำคัญ และการทดสอบความคงตัว โสนจะกลายเป็นสมุนไพรที่มีบทบาทสำคัญทั้งในฐานะอาหารเสริมสุขภาพ ผลิตภัณฑ์สมานแผล และนวัตกรรมวัสดุชีวภาพ นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ไม่เพียงแต่สร้างประโยชน์ด้านสุขภาพ แต่ยังเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรท้องถิ่นอีกด้วย โสนเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่า แต่คุณค่าที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราศึกษาอย่างรอบด้านและใช้ด้วยความเข้าใจ เพราะสมุนไพรไม่ใช่แค่เรื่องของภูมิปัญญา แต่คือการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ โสนก็เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ